เสียงกรี๊ดหายไปไหนนะหนูๆมีแค่นี้เหรอ
안녕하세요.
เอาละครับ เดี๋ยวเชิญเจ็ดหนุ่ม Infinite ทักทายแฟนๆ เดี๋ยวให้เจ็ดหนุ่ม Infinite ทักทายแฟนๆนิดนึงครับ
네, 일단
자, 하나, 둘, 셋. สวัสดีครับ หนุ่ม Infinite ครับได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการทีละท่านต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวมไปถึงแฟนคลับด้วยกับ อินสปิริท ครับ
네, 일단 각자 소개 부탁드릴게요.
สวัสดีครับผมชื่อซองยอครับ สวัสดีครับผมชื่อซองยอครับสวัสดีครับผมครับ
โอ้โห
ครับ สวัสดีครับผมชื่อโทครับ สวัสดีครับผมชื่อโฮยาครับ สวัสดีครับผมชื่ออูฮยอนครับ สวัสดีครับผมชื่อแอลครับ สวัสดีครับผมชื่อซองกยูครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดนี่เท่าๆกันหมดทุกคนนะครับเจ็ดหนุ่ม Infinite นี่น่าฮักขนาด หล่อมากเลยนะฮะ
너무 다들 멋있으시고 너무 귀여우시네요.
ขอบคุณครับ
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 ครับขอบคุณครับเข้าสู่คำถามของเราเลยดีกว่านะครับคำถามแรกครับอยากถามเจ็ดหนุ่ม Infinite นะฮะว่ามาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ครั้งแรกเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วประทับใจอะไรในเมืองไทยครับ
네, 이번이 태국 몇 번째 방문이시고 태국에서 인상 깊었던 점이 있었다면 뭐가 있었을까요?
어, 일단 태국은 세 번째 방문이고요. 그리고 저희가 태국에 오기 전에, 방콕에 오기 전에 파타야에서 놀다 왔어요. 그래서 정말 그 경치랑 다 잊지 못할 것 같아요.
อ๋อ
ค่ะก็นี่เป็นครั้งที่สามของพวก Infinite ที่เมืองไทยนะคะแต่ว่าก่อนที่เขามาถึงกรุงเทพอะค่ะเขาได้ไปเที่ยวที่พัทยามานะคะเขาชอบบรรยากาศที่พัทยามากๆเลยค่ะแล้วก็ไปพักผ่อนเต็มที่นะคะ
ครับ โอ้ ครับ อืม อืม
팬 여러분들이 너무 인상적입니다.
เขาบอกว่าคือพัทยานี้แบบดีมากเลยอะค่ะบรรยากาศสวยมากก็เลยประทับใจมากๆค่ะ
ครับ ไทยเป็นครั้งที่สามแล้วซึ่งแน่นอนครับว่าธรรมเนียมของคนไทยเวลามาปุ๊บเราก็จะสอนภาษาไทยอยากจะรู้ว่าตอนนี้ทั้งเจ็ดท่านเนี่ยพูดภาษาไทยคำอะไรได้บ้างอยากให้พูดให้ฟังหน่อยครับ
네, 이번이 벌써 세 번째 방문이신데 태국어도 많이 늘었을 것 같아요. 각자 짧게 한마디씩 부탁드릴게요.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่า
น่ารักจุ๊บจุ๊บ
คือ อยากจะบอกว่ามันแบบมีแบบท่าน่ารักจูจูอ่ะ
จุ๊จุ๊นะจุ๊จุ๊
จูจูอ่ะ
세타 씨 방금 랑랑쭉쭉 하실 때 그 손동작도 있었다고.
พี่ ฮะ
방금 손동작도 있었다고 너무 귀여우 시대요.
ครับ
아, น่ารัก ขอบคุณครับ
อ๋อ
น่ารักจุ๊จุ๊
네.
อ่า
น่ารักจุ๊จุ๊
โอเคท่านต่อมาดีกว่าครับพี่เอ็มบีครับว่าพูดภาษาไทยคำไหนได้บ้างฮะอะไรนะอยากให้พูดคำว่าอะไรนะอ๋อไม่มีเชิญครับท่านต่อไปครับ
네, 동우 씨.
ข้าวผัดปูอร่อย
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามจะ translate ให้ อินสปิริท ทุกคนน่าจะพูดคำว่าข้าวผัดปูอร่อย
맞나요? 게살볶음밥 맛있어요. 맞나요?
ฮะใช่ไหมฮะ
เอ่อข้าวผัดปูอร่อยเชียว
โอ้โว้ยโอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะถ้าเกิดชอบส่งเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้วโอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
동우 씨 너무 최고래요. 최고래요, 엠씨분이.
สุดยอดมากนะฮะต่อมาครับผม
네, 호야 씨.
ผมรักคุณ
음,
อ๋อรักผมไหมรักผมไหม
저 사랑해요 라는 뜻이에요. 저 사랑해요?
อ่า
저 사랑 해요? 라고 물어보신 거거든 요.
สลังเฮ
그래서 방금 팬 분들이 사랑한다고 말씀해 주셨 어요.
อ่า ครับผม นะฮะโอเคต่อมาครับท่านต่อมา
น่ารักอ่ะ
อ๋อ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะเออน้องน้องรองอเออนะฮะต่อมาครับผม
네, แอล 씨.
สคอนสนุกไหมครับ
อุ๊ยน้องๆฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเงียบก่อนเงียบก่อนขออีกทีขออีกทีพูดอะไรนะฮะ
สคอนสนุกไหมครับ Yeah. Yeah.
ทุกคนสนุกไหมครับ
อ๋อทุกคนสนุกไหมครับถ้าเกิดถ้าเกิดคนไทยสนุกเขาจะพูดว่าสนุกมากครับผม
태국 분 들은
นะ
ฮะ
너무 재밌을 때 방금 저 엠씨분처럼 말하셨대 요.
ฮะ เมื่อกี้ถามน้องๆว่าทุกคนสนุกไหมครับ ถ้าเกิดอยากจะพูดว่าสนุกเนี่ยเขาจะตอบว่าสนุกมากครับผม
만약에 재밌으시면 팬분들이 그렇게 대답을 해주실 거래요. 다시 한번 여쭤봐 주세요.
ฮะ สามสี่สนุกมากมากสนุกมากสนุกมาก
아, 오케이, 오케 이, 오케이.
อ๋อ อ๋อเออนะฮะน้องๆทำได้เปล่าทำให้เขาดูหน่อยเร็วสนุกมาก
우와!
นะฮะโอ้โห
어.
ครับผมสุดท้ายท่านสุดท้ายครับภาษาไทยของเรา
네, 성규 씨.
아, 타라콘 영무쿤. 아하.
ฮะ
타, 아, 타라콘 영무쿤. 예.
ถ้ารักผมเออพูดได้ยินว่าไงนะอ๋อถ้ารักผมยกมือต่อมาครับนี่ถือว่าเป็นการ comeback กลับมานะสำหรับมินิอัลบั้มที่สามแล้วกับ Infinitive นะครับแล้วก็เปิดเพลงเปิดตัวมาซึ่งแน่นอนครับเพลงเปิดตัวนี่น้องๆรู้กันอยู่แล้วฮะกับ The Chaser นะครับแล้วก็กระแสดีมากฮะขึ้นชาร์ตอันดับที่หนึ่งหลายต่อหลายสัปดาห์ครับกวาดรางวัลมาเยอะมากอยากถามทั้งเจ็ดคนว่ารู้สึกไงบ้างครับตัวแทนก็ได้ฮะ
네, 미니 앨범, 이제 삼 집 미니 앨범이 나왔잖아요. 근데 이렇게 추격자라는 노래가 많은 사랑을 받으셨어요. 그리고 일 위도 되게 많이 하셨는데 기분이 어떠세요? 이렇게 사랑을 많이 받으신데 대표로 한 분이 부탁드릴게요.
어, 저희 세 번째 미니 앨범의 추격자란 곡을 어, 저희가 생각한 것보다 훨씬 많은 사랑을 해주셔서 정말 영광이었고요. 앞으로 더 열심히 해서 더 멋진 음악과 퍼포먼스를 보여드리겠습니다.
ค่ะก็จริงๆนะคะคุณโฮยาบอกว่าคือจริงๆทาง Infinite เขาไม่ได้คาดหวังคาดว่าจะได้แบบอันดับที่หนึ่งแบบระยะเวลานานนะคะ แต่ว่าคือต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่รักเพลง The Chaser นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเขา Infinite จะตอบแทนกับผลงานที่ดี
ครับ
แล้วก็เอ่อ performance ที่ดีนะคะ
ครับนะฮะคำถามต่อมาครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจัดงานแล้วสำหรับ Infinite Fun with Infinite The First Fan Meeting in Thailand สองพันสิบสอง นะครับถือว่าเป็นงาน Fan Meeting เต็มรูปแบบครั้งแรกของเจ็ดหนุ่ม Infinite ในประเทศไทยอยากถามว่าทุกท่านรู้สึกไงบ้างฮะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหน
네, 이제 드디어 내일이면은 태국에서 처음으로 열리는 팬미팅이 있잖아 요.
ครับ
지금 기분이 어떠세요? 떨리시진 않으신가요?
ฮะ
어,
일단 처음으로 태국에서 팬미팅을 열게 되는데요. 어, 빨리 내일이 왔으면 좋겠고요. 지금 또 멋진 퍼포먼스를 저희가 준비했으니까 빨리 저희 태국 인스피릿 여러분들과 함께 즐기고 싶습니다.
ค่ะจริงๆแล้วคุณอูฮยอนบอกว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะอยากให้รีบๆถึงพรุ่งนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็
นะฮะ
คือทุกคนถ้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีการแสดงที่ดีแล้วก็มีกิจกรรมเกมสนุกสนานให้ทุกคนได้สนุกกันแน่นอนนะคะพรุ่งนี้อย่าลืมมาติดตามแล้วก็เก็บความทรงจำดีๆกลับไปนะคะ
ครับ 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 เอาละฮะผมเชื่อว่าตอนนี้น้องๆทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคำถามสุดท้ายครับอยากให้เจ็ดหนุ่มแฟนๆนะฮะทั้งหมดที่อยู่ที่นี่ครับ ฝากนิดนึงฮะ ถึงงานวันพรุ่งนี้
어, 마지막으로 여기 계신 많은 팬분들이 오셨는데 마지막으로 한마디 부탁드릴게요.
아, 일단 여러분 너무 반갑고요. 네. <laughs> 어, 이렇게 많은 분들이 와 계실 줄 사실 몰랐는데 저희를 이렇게 환영해 주셔서 너무너무 감사드리고요. 앞으로 더 좋은 음악과 또 멋진 공연으로 여러분들에게 어, 보답하도록 하겠습니다. 너무너무 감사합니다. 콩나쿤.
ค่ะวันนี้ดีใจมากที่ได้เจอกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะเขาบอกว่าตกใจมากไม่ได้นึกว่าจะมาเยอะขนาดนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพวกเขานะคะจะตอบแทนกับผลงานที่ดี แล้วก็เพลงที่ดีด้วยนะคะ
ครับ
ก็อย่าลืมติดตามผลงานของ Infinite แล้วก็อย่าลืมติดตาม
ใช่
Infinite นะคะ แล้วก็อย่าลืมรัก Infinite มากๆ แล้วก็พวกเขาบอกว่าผมรักคุณด้วยค่ะ
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะก็พรุ่งนี้ไปเจอกันเต็มรูปแบบครับนะฮะขอบคุณด้วยครับสำหรับเจ็ดหนุ่ม Infinite นะฮะ
감사합 니 다.
เอาละครับ 감 사합 니 다
감 사 합니 다. 오늘 인터뷰 해주셔 서
감사합니다 감사합니다 เดี๋ยวเราให้เจ็ดหนุ่มครับยืนถ่ายรูปนะฮะกับพี่ๆสื่อมวลชนสักนิดหนึ่ง
사진 촬 영. 이번엔 잠시 후 사진 촬영이 있겠습 니 다.
นะครับ กับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเพราะว่าพี่ๆเขาจะเก็บภาพนะครับเจ็ดหนุ่ม Infinite นะครับเดี๋ยวช่วยยืนกันนิดหนึ่งนะฮะอ่ะ
가 까이 좀 서주세요.
โอเค
가 까이.
นะครับ อ๋อ ครับมองกล้องนี้นะครับเออพี่บีฮะ บอกให้เจ็ดหนุ่มนะฮะมองกล้องนี้นะครับ อ๋อ นะครับลำดับต่อไปครับซึ่งแน่นอนครับผมจะขอเชิญนะฮะแขกผู้มีเกียรติครับรวมไปถึงผู้สนับสนุนของเรานะครับก็แน่นอนครับวันนี้ครับถึงแม้ว่าคุณกึ้งจะไม่มานะครับแต่ว่าคุณกึ้งก็ได้ส่งตัวแทนมานะครับ ขอเรียนเชิญนะครับคุณโจเซฟเชียร์นะครับตำแหน่งครับ Senior Executive Vice President พี เอ็ม Group Company Limited นะครับขึ้นมานะฮะถ่ายรูปนะครับรวมกับศิลปินนะครับผมซึ่งแน่นอนครับบริษัท โฟร์ วัน วันของเราเนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทในเครือนะครับของ พี เอ็ม Group ด้วยนะฮะ Company Limited นะครับสวัสดีครับ นะฮะ ท่านต่อไปครับเรียนเชิญเลยครับผมคุณชาญวิทย์กลิ่นเพียรครับผู้จัดการผลิตภัณฑ์บริษัทไทยเบเวอเรจมาร์เก็ตติ้งจำกัดครับขึ้นมา ร่วมถ่ายรูปนะฮะกับ Infinite นะครับ รวมไปถึงนะเดี๋ยวจะมอบช่อดอกไม้นะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับพี่ชันสวัสดีครับเอ่อเดี๋ยวขยับนิดนึงนะฮะทั้งสองท่านนะครับให้ผู้บริหารของเรานะฮะได้ถ่ายรูปร่วมกับ Infinite นะครับรวมไปถึงมอบช่อดอกไม้ครับเดี๋ยวช็อตแรกช็อตแรกขออย่าเพิ่งมีดอกไม้นะฮะอ่า 감사합니다 นะครับ 감사합니다 ครับผมโอเคนะก็ เดี๋ยวช่วงหนึ่งจะออกมาเจอพวกเขาอีกหนึ่งครั้งนะครับกับ fansign นะครับ ตอนนี้พวกเขาได้พักก่อนนะฮะขอบ
And can you smile? 네가 원하잖아. 네가 바라잖아. 내 맘만으로는 널 잡을 수가 없는가 봐. And can you smile? 내가 가라잖아. 난 괜찮다잖아. 마지막 너에게 난 이것밖에 못 주나 봐. Yeah. And can you smile? 네가 원하잖아. 네가 바라잖아. 내 맘만으로는 널 잡을 수가 없는가 봐. And can you smile? 내가 가라잖아. 난 괜찮다잖아. 마지막 너에게 난 이것밖에 못 주나 봐. Yeah. And can you smile? 네가 원하잖아. 네가 바라잖아. 내 맘만으로는 널 잡을 수가 없는가 봐. And can